เก้าอี้ดนตรีแบบสีจะชนะไหมมารอดูกัน สีอะไรอ่ะ สีชมพูเหรอ โอ้ ต้องเอาสีชมพู รอถัดไป เอ้า มันไม่บอกสีอ่ะ มันไม่บอกสีอะงงเลยอ่ะ เราก็แพ้สีอย่างเงี้ย เนี่ยมันขึ้นว่า map voting สีชมพู เอ้า แล้วเราจะเดาถูกไหมเนี่ย มันสีอะไรอ่ะ มันไม่บอกอ่ะ เราโชคร้ายจังเลย